นี่คือเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน ชนิดราคา ห้า บาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นเหรียญหายากติดอันดับที่สองของเหรียญห้าบาท ราคาซื้อขายปัจจุบันวันนี้ช่องป.ป.รับซื้อ ขอต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ป.ป.ลา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ทั้งสองเหรียญนี้เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ชนิดราคา ห้า บาทที่หลายๆคนหลายๆจักรู้กันเป็นอยู่ดีอย่างดีแล้วว่าเป็นเหรียญ ตัวติดผลิตน้อยหายากอันดับที่สอง ส่วนอันดับที่หนึ่งก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งป.ป.ลายังไม่มีตัวอย่างให้ดู เพ <laughs> ราะป.ป.ลาไม่ได้ประกาศรับซื้อเข้าท่านผู้ชม ด้านหน้าเป็นรูป พระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ส่วนด้านหลังก็เป็นรูปพระอุโบสถ วัดเบญจมบพิตรท่านผู้ชมฮะ กลับหัวกลับหางท่านผู้ชม <laughs> อืมเวลานี้เป็นเวลาสักประมาณเกือบหกโมงเช้าท่านผู้ชมที่ป.ป.ลามาอัดทำคลิปวิดีโอ โลหะส่วนผสมท่านผู้ชมก็เป็นโลหะส่วนผสมนิกเกิลผสมทองแดง เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ราวๆสัก ยี่สิบสี่มิลลิเมตร ส่วนน้ำหนักก็อยู่ที่ราวๆ เจ็ดจุดห้า กรัม นี่คือ เส้นผ่าศูนย์กลางกับขนาดน้ำหนักท่านผู้ชม ยอดจำนวนการผลิตท่านผู้ชมฮะก็อยู่ที่ราวๆสัก หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญถือว่าเป็นเหรียญที่ ผลิตน้อยติด อันดับที่สองของเหรียญชนิดราคา ห้า บาทหมุนเวียนที่หลายๆคนหลายๆท่านเคยเห็นแล้วก็หลายๆท่าน มีไว้ในครอบครองฮะ ท่านผู้ชมฮะ สำหรับเหรียญกษาปณ์ชนิดราคา ห้า บาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นับว่าเป็นเหรียญ ที่หายากอีกชนิดหนึ่งของเหรียญห้าบาทเลยนะท่านผู้ชมเนาะก็อย่างที่เราทราบกันมาไม่มั่นใจว่าภาพคมชัดหรือเปล่าฮะ ซึ่งเป็นเหรียญที่นักสะสม ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ๆนะฮะเป็นที่ต้องการ เล่นหา ต้องการเก็บสะสมนะฮะ ปกติแล้วเหรียญเหรียญนี้นะฮะก็ได้รับความนิยมมาเนี่ยหลายปีพอสมควรท่านผู้ชมถ้าย้อนหลังไปประมาณสักสิบปีมั้งเหรียญเนี่ยมีราคาซื้อ ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยตลาดเหรียญบ้านเราท่านผู้ชมก็อยู่ที่ราวๆเหรียญละ ประมาณสักสามร้อย สามร้อยห้าสิบอะไรประมาณนั้นท่านผู้ชมแรกๆเลยน่าจะอยู่ที่ร้อยร้อยกว่าบาทนะปอปาว่าหนึ่งร้อยห้าสิบพอเคลื่อนเวลามาเนี่ยก็มาเป็นสองร้อย สองร้อยสิบ สามร้อยช่วงสิบปีย้อนหลังเนี่ยน่าจะอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทสามร้อยห้าสิบ สำหรับเหรียญที่ผ่านใช้ท่านผู้ชมก็เป็นราคาซื้อขายย้อนหลังเมื่อหลายปีก่อนฮะ แต่ปัจจุบันวันเนี้ยสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเนี่ย ราคาท่านผู้ชมฮะตามหน้าเว็บต่างๆตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเหรียญหนึ่งก็เห็นขายกันอยู่ที่ราคา อืมเหรียญละ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยอืมบางทีสูงสุดที่ปะปา เข้าไปสังเกตดูก็บางทีท่านผู้ชมฮะก็นู่นเลยเกือบพันเลยฮะเก้าร้อยห้าสิบบาท นี่คือราคาทั่วไปของเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะฮะ ก็ อืมส่วนหนึ่งก็นั่นก็เป็นราคาซื้อราคาขายตาม สถานที่ต่างๆทั่วไปท่านผู้ชมฮะ แต่สำหรับบางครั้งเนี่ยเหรียญ เหรียญที่ผลิตน้อยหายากชนิดราคาต่างๆเนี่ยท่านผู้ชม ถ้าถ้าหากว่าเป็นเหรียญที่หายากใช่ไหมฮะ ผลิตน้อยเนี่ยบางครั้งเจ้าของเหรียญเนี่ยเขาก็ตั้งราคาซื้อราคาขายขึ้นมาเอง ก็คือบางครั้งเหรียญของเขาเนี่ย อาจจะเป็นเหรียญที่สภาพสวยสภาพดีไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ บางทีราคานะยกตัวอย่างเหรียญห้าบาทเนี่ยก็อาจจะมีราคาหลักพันพันกว่าเลยทีเดียวที่เขาตั้งไว้นะฮะ ก็ เป็นเรื่องของเจ้าของเหรียญท่านผู้ชมนะเพราะว่าถ้าสภาพเหรียญสวยเนี่ยท่านผู้ชมสภาพเหรียญสวยไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดราคาเท่าไหร่เนี่ยราคาสูงอย่างแน่นอน เจ้าของเหรียญก็ตั้งราคาขายที่ค่อนข้างจะสูงฮะแต่ถ้าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานเนี่ยราคาก็ อาจจะ drop ๆลงเป็นครึ่งหรืออาจมากกว่าครึ่งฮะถ้าเหรียญเหรียญนั้นเป็นเหรียญที่สภาพค่อนข้างย่ำแย่ท่านผู้ชมฮะแมลงเยอะนิดนึงท่านผู้ชมก็ <laughs> บ้านประปาแมลงเยอะอย่างที่บอกนะฮะ สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกทั้งสองเหรียญนี้ เป็นสภาพที่ผ่านการใช้งานซึ่งมี เอฟ ซี นั้นส่งมาขายกับช่องของปะปานะฮะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ย้อนหลังไปประมาณสัก ห้าหก เดือนฮะ ช่องประปาเปิดช่องได้ไม่นานเนี่ย รับซื้อเข้าช่วงนั้นก็ยังถือว่าบูมนะฮะราคาที่รับซื้อเข้าเนี่ย ถ้าหากเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้นะฮะสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก หากเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้เนี่ยประปาเคยรับซื้อรับซื้อสูงถึงเหรียญละ หกเจ็ดร้อย บาทเลยนะฮะ อันนี้ย้อนหลังไปประมาณสัก <coughs> ห้าหก เดือนที่ผ่านมาท่านผู้ชม ช่วงนั้นก็คือเป็นราคาที่ค่อนข้างซื้อขายที่ค่อนข้างสูงฮะซื้อเข้ามานะท่านผู้ชม เอาอย่างสูงสุดนะเหรียญหนึ่งเนี่ยเคยให้ราคาเจ้าของเหรียญเนี่ย ระดับ ห้า หก ถึงเจ็ดร้อยท่านผู้ชมถ้าสภาพเหรียญสวยๆนะฮะ แต่ปัจจุบันวันนี้นะฮะ ราคาของตลาดเหรียญบ้านเรานั้นค่อนข้างจะ drop ๆลงมากฮะราคาลงมากอย่างที่เรารู้กันทั่วไปนะฮะว่า ปัจจุบันวันนี้ฮะ ซื้อขายกันไม่เกินอย่างซื้อเข้าเนี่ยช่องประปารับซื้อเข้าเหมือนช่องอื่นๆเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละสี่ร้อยบาท เป็น